กลับเข้าสู่รายการคนสู้โรคกันต่อนะคะ ช่วงนี้ค่ะจะพูดถึงหนึ่งศาสตร์ของจีนนะคะที่ใช้ในการบำบัดรักษาโรคค่ะ เรียกว่าตีลัญจกรนะคะ สามารถบำบัดรักษาโรคได้หลากหลายโรคมากๆค่ะ จะมีโรคอะไรบ้างและทำอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ร่วมพูดคุยกับอาจารย์ศุภชัยจารุสมบูรณ์ที่ปรึกษามูลนิธิเพื่อพัฒนาการแพทย์ทางเลือกประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะ ตีลัญจกรนะคะ อยากจะถามอาจารย์ค่ะว่าตีลัญจกรมีที่มาที่ไปมาจากไหนคะ
ตีแปลว่ากดทำให้เข้ากัน
ค่ะ
ลัญจกรแปลว่ารูปแบบ หรือตราที่เขาเอาเอาไว้ประทับ อย่างเช่นตราแผ่นดินเราเรียกว่าลัญจกร
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เอาฝ่ามือของเราเนี่ย มากดรัดพับเชื่อม
ค่ะ
ทำให้เกิด รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
เราเลยเรียกว่าตีลัญจกร
ตีลัญจกรสามารถที่จะบำบัดรักษาโรคอะไรได้บ้างคะ
ครับ
แล้วมีท่าอะไรบ้าง ถ้าเป็นความเครียด
ได้ครับ
เราจะต้องทำท่าไหนคะ
ง่ายนิดเดียวเลยครับก็คือเราใช้นิ้วมือของเราเนี่ยทุกนิ้วมันจะมีเส้นลมปราณอยู่ตรงใกล้ๆจมูกเล็บเนี่ยนะครับเรามาชนกันอย่างนี้ครับแล้วก็ตั้งไว้ที่ฝ่ามือที่กลางหว่างอกของเราครับ
ค่ะ
สักพักหนึ่งเนี่ยเราจะรู้สึกเลยครับว่า ปลายนิ้วเราจะเต้นตุบตุบตุบ
ต้องกำหนดลมลมหายใจด้วยไหมคะ
ก็คือกำหนดสมาธิไว้กลางหว่างอกนะครับกำหนดปัจจุบันขณะไว้กลางหว่างอกแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องออกแรงกดมากครับผ่อนคลายสบายๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
สักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะเกิดสภาวะที่ นิ้วมือของเรา มีแรงสั่นสะเทือนนะตุ๊บตุ๊บตุ๊บ แล้วก็มันก็จะเกิดการ ไหลเวียนของพลังงาน มันจะมีการหมุนวนอย่างนี้นะครับ
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่ามันเกิดการไหลเวียนของพลังงาน
ค่ะ
ข้างในร่างกายเราถ้าถ้าวนอย่างนี้เนี่ยตามเข็มนาฬิกาแปลว่าบำรุง
อืมค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกาก็แปลว่าระบาย
ระบายอืม
เรามีความเครียดสูงก็ระบายคลื่นไม่ดีออก
อ่า
พอหมุนหมุนระบายออกสักพักนึงเสร็จแล้วมันจะบำรุงของมันเอง มันเป็นเรื่องที่แปลกมากที่ร่างกายเราสามารถที่จะรักบำบัดตัวเองได้เพียงแต่ว่ามันต้องการคลื่นที่สมบูรณ์
ปรับได้ อืม
คลื่นไฟฟ้าในร่างกายของเราอันเกิดจากการกินอาหารของเรา
อืม
นะครับแล้วอาหารเหล่านั้นก็จะไปสร้างเลือดตอนสามทุ่มถึงตีหนึ่งนอนกี่โมงครับนอนเที่ยงคืนสร้างเลือดได้หนึ่งชั่วโมงเลือดก็เลยไม่พอ
ก็เลยความสมดุลจริงๆก็เลยหายไป
ครับ ใช่อันที่สองก็คือมนุษย์เราต้องนอนกลางคืน
ค่ะ
ถ้านอนกลางวันเนี่ยมันจะไม่ได้คลื่นความถี่โลกทำไมนอนกลางคืนถึงอิ่มกว่านอนกลางวัน ก็เพราะว่ามันมีคลื่นแม่เหล็กโลกให้เราดูดซับได้ง่ายกว่าตอนเช้าเราดูดซับคลื่นความถี่ของคอสมิกของจักรวาลได้มากกว่าเพราะฉะนั้นมนุษย์เราเดี๋ยวนี้สับเวลากันหมดแล้วฮะก็เลยป่วยการตีลัญจกรเนี่ยก็เป็นการปรับนาฬิกาชีวิตของเราเนี่ยกลับมาสมดุล
ค่ะ ประมาณกี่นาทีคะที่เราจะอยู่ในท่านี้
ดูโดยปกติเนี่ยสิบห้านาทีถึงยี่สิบเอ็ดนาทีถ้าเราทำซ้ำนะฮะถ้าเราทำซ้ำบ่อยๆประมาณสัก
ยี่สิบเอ็ดนาที ค่ะ
สองสาม อาทิตย์ก็จะมีผลในการบำบัดโรคแล้ว
ถ้าเป็นเรื่องความเครียดแล้วต่อไปขอเป็นท่านอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ ประกบมือเป็นไหว้พระนะครับเอานิ้วก้อยขวามือสลับไปนี้ข้างซ้ายนิ้วก้อยซ้ายสลับมาข้างขวาพับเอาไว้
ค่ะ
สามนิ้วประกบแล้วก็เปิดนิ้วชี้ให้นิ้วหัวแม่มือมาจดที่ข้อ
นิ้วกลางค่ะ
ของนิ้วกลางข้อแรกนะครับแล้วก็ประกบนิ้วชี้แล้วก็ตั้งขึ้นมารักรักแร้ไม่หนีบครับอย่างนี้ครับ กำหนดปัจจุบันขณะไว้กลางหว่างอก หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้กลางหว่างอกสักพักหนึ่งครับมันก็จะเกิดปฏิกิริยาคือต้องเข้าใจก่อนว่าอันนี้ไม่ได้เป็นหลักความเชื่อนะครับ มันเป็นการกดจุดแล้วมันเกิดปฏิกิริยาสะท้อนไปที่ต่อมไฮโปทาลามัส
ค่ะ
ทำให้ต่อมต่อมไฮโปทาลามัสเนี่ยมันหลั่งสารเมลาโทนินออกมารู้จักสารเมลาโทนินไหมครับก็จะสารที่ทำให้เรานอนหลับสนิทนั่นเอง
สาร ตีลัญจกรนี่สามารถที่จะลดน้ำหนักได้ไหมคะ
บางท่าเนี่ยมันเป็นการป้องปรามอย่างเช่นคุณทำงานดึกแล้วเกิดอยากรับประทาน
ค่ะ
บะหมี่สำเร็จรูป
ค่ะ ในตอนดึก
ซึ่ง อ้วนมาก
อืม
เราก็ใช้วิธีการกดจุดให้น้ำให้กระเพาะอาหารหยุดการทำงานด้วยการไม่หลั่งน้ำย่อยสมมติว่าทำงานเลยเวลา
ค่ะ
เที่ยงแล้วยังไม่มีเวลาทานข้าวเราก็ <coughs> ทำมือขึ้นอย่างนี้เลยครับ
ยังไงคะ
มือขวาเท่านั้นมือขวาเท่านั้น
มือขวาค่ะ
แล้วก็ตั้งขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็งอมือนี้อย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้นิ้วมือเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กดไปตามจุด เส้นลายมือชีวิตแล้วก็นิ้วหัวแม่มือเนี่ยกดตรงข้อ กลางของนิ้วชี้ นิ้วโป้งซ้ายกดข้อล่างของนิ้วโป้งขวามือหนึ่งดันขึ้นมือหนึ่งกดลงอย่างเงี้ยครับ ประมาณสัก สามถึงห้านาทีน้ำย่อยก็จะหยุดหลั่งเลย ใครที่ ทานอาหารผิดเวลาแล้วเริ่มแสบกระเพาะก็กดเลยครับ รักษาโรคกระเพาะ ลดความอ้วนได้หมด
ท่านี้นะคะ
ครับเดี๋ยวกลางวันนี่ไม่มีเวลา รับประทานอาหารแล้วก็กดอันนี้เลยฮะก่อนจะเที่ยงก็กดซะ
คือเหมือนเป็นการหยุดน้ำย่อย อย่าเพิ่งออกมาตอนนี้เราจะได้ยังไม่หิวค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าใครเป็นตัวกำหนดน้ำย่อย สมองเป็นตัวกำหนดน้ำย่อยสมองบอกว่า
สมองค่ะ ค่ะ
energy ฉันหมดแล้ว
อ่าฉันต้องการแล้ว
กระเพาะอาหารตับอ่อนเธอจัดการเดี๋ยวนี้หาอาหารให้ฉันมันก็หลั่งน้ำย่อยออกมาจอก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 แล้วก็โอ้หิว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 หน้ามืดหายใจนั่นละ
ค่ะ เออ เราก็หิวอืม อืม
หายใจแรงขึ้นละ
ค่ะ
วิววิวละเราก็กดซะเลย กดอันนี้ก็คือไปกระตุ้นสมองให้ ปิดสวิตช์ <coughs> อ่า
อย่าเพิ่งหิวตอนนี้ อาจารย์คะ ท่าสุดท้ายเลยค่ะ สำหรับคนที่เป็นไมเกรน เราจะใช้บำบัดยังไงได้บ้างคะ
คือทุกวันนี้เนี่ยเรารับคลื่น Wi-Fi
โทรศัพท์มือถือ
คลื่นไมโครเวฟ
อ่า ก็คือจริงๆแล้วมันมีคลื่นสนามแม่เหล็กอยู่ในรอบตัวเรา
นะครับ คลื่นเหล่านี้เป็นคลื่นสนามแม่เหล็กที่เป็นคลื่นสนามแม่เหล็กเทียม
ค่ะ
คลื่นเหล่านี้เข้าเข้ามาในตัวเรามากๆเนี่ยคลื่นในตัวเราซึ่งเป็นไอออนลบเนี่ย
อืม
มันก็ไม่พอมีแต่คลื่นไอออนบวกการตีลัญจกรเราก็จะเน้นเรื่องของการทำนิ้วหัวแม่มือรัดนิ้วนิ้วชี้ไว้สองข้าง แล้วก็เอานิ้วหัวแม่มือเนี่ยมาชนกันนิ้วชี้ด้วย แล้วก็นิ้วกลางเนี่ยแปะ เนี่ยฮะเห็นไหมครับว่ามันมีมันมีรัด มีกด
มีกฎ
มีเชื่อมเห็นไหมครับแล้วก็นิ้วนางพาดซ้ายขวาขวาไปก่อนนะครับแล้วก็นิ้วก้อยตั้งขึ้นมาแล้วก็รักแร้ไม่หนีบห่างจากหน้าอกสิบเซน กำหนดปัจจุบันขณะไว้กลางหว่างอกหายใจเข้าหายใจออกรู้กลางหว่างอก สักพักหนึ่งครับมันก็จะมีปฏิกิริยาดึงไปถึงต้นคอครับ
อืม
นะครับมันก็จะไปทำให้ มันไปปรับสารคัดหลั่งในสมองของเรานะที่เราเรียกว่าซีโรโทนินทำให้เกิดการคลายตัวของ
อืม
ระบบเส้นประสาทที่มัน
มันรัดกันอยู่ค่ะ
ขมวดเป็นปมอยู่นะให้มันคลายออกมา
อืม
เราก็จะสามารถที่จะบำบัดและป้องกันโรคไมเกรนขึ้นมาได้
ค่ะ
แต่ข้อสำคัญที่สุดเนี่ย ก็คือความตึงเครียดมันสูงเกินไป
อืม ค่ะ
ด้วยด้วยการทำงานที่เรียกว่าต้องเสร็จต้องเสร็จต้องให้ทันต้องให้ทัน
ชีวิตเร่งรีบค่ะ
ใช่อันนี้แหละก็คือต้นกำเนิดของไมเกรนเราเคยไปสอนอสม
ความเครียด ค่ะ
แล้วก็อสมก็จะไปถ่ายทอดให้กับประชาชนที่มา มานั่งรอคิวหมอนะครับตามที่ต่างๆก็เอาไปใช้แล้วก็ได้ผลกันแล้วก็เราก็มีการนำไป
ค่ะ อืม
วิจัยในในโรงพยาบาลต่างๆให้พยาบาลไปใช้กับผู้ป่วยติดเตียงเพราะผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาทำท่านู้นท่านี้ได้ก็เลยสมมติว่าท้องผูกก็อยู่บนเตียง
ใช้มือ อืมค่ะ
นะครับก็เลยเผยแพร่ออกมาไปทางอสมทั่วประเทศ
คือจริงๆแล้วตีลัญจกรนะคะสามารถที่จะบำบัดป้องกันโรคได้หลายโรคค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเรานำมาฝากคุณผู้ชมแค่สี่ท่าเท่านั้น
ใช่ครับ
แล้วก็ช่วยบำบัดได้สี่โรคเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากจะทราบกันแบบเต็มๆนะคะต้องไปติดตามหาข้อมูลนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็จะมีข้อมูลบอกอยู่แล้ว
ก็คือที่ Facebook Fanpage อาจารย์ศุภชัยจารุสมบูรณ์ก็จะมีทุกโรคเลย
ค่ะ ก็สามารถไปติดตามได้
นะครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะสำหรับการแนะนำท่าทางต่างๆในการบำบัดรักษาโรควันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ